JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนะคะคาบนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะแบบฝึกหัดเราอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
หน้า73ครับ เมื่อวานเพิ่งทำหน้า73ไป
ถึงในหน้า73ยังอยู่ในเรื่องของการสืบทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ในการสืบทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการสืบทอดจากพ่อแม่สู่รุ่นลูก โดยนะคะจะสืบทอดเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็มีทั้งพืชนะคะ พืชเนี่ยเขาก็จะมีการถ่ายทอดทางต้นนะคะ สีดอกนะคะ หรือว่าใบนั่นเอง และทีนี้เรามาดูการสืบทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์บ้าง เมื่อวานนะคะเราได้ทำในเรื่องของวาดกระต่ายไปนะคะ กระต่ายนะคะพ่อเนี่ยมีขนสี
ยังไม่ได้วาดครับ
ยังไม่ได้วาดเหรอ
ถึงหน้า72เมื่อวานครับ
เมื่อวานยังไม่ได้ทำหน้า72ใช่ไหมคะ
ทำหน้า72แล้วครับแต่ไม่
อ๋อแต่ว่า
ได้ทำ
กระต่ายยังไม่ได้วาด โอเค แสดงว่าเป็นของอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวลบก่อน จะได้อธิบายทีเดียวในหน้า 73 นะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะคะ ก็จะมีทั้งสีตา สีขน สีผิว เกล็ดนะคะ ลักษณะของผิวหนัง รูปร่าง ลักษณะของร่างกาย ใบหน้า ใบหู ปาก หาง ตีนนะคะ และลักษณะขนและความยาวของขน ปีกและก็ครีบนั่นเอง ส่วนในตารางที่2นะคะเขากำหนดให้กระต่ายเนี่ยมีทั้งเพศผู้และเพศเมียนะคะลักษณะของ สีขนเนี่ยเพศผู้มีสีดำขนสั้นสีตาสีดำนะคะหูตั้งปลายแหลมหางเนี่ยก็จะเป็นกลมๆหัวนะคะหัวกลมหน้าแหลมแล้วก็มีหนวดด้วยเพศเมียก็จะมีลักษณะสีขาวนะคะ ขนสั้นตาสีแดงนะคะหูเนี่ยตั้งนะคะปลายหูแหลมไม่เห็นหางแล้วก็หัวกลมหน้าแหลมแล้วก็มีหนวด ให้นักเรียนเนี่ยวาดเป็นรูปกระต่ายที่เป็นรุ่นลูกออกมานะคะ กระต่ายที่เป็นรุ่นลูก
กระต่ายตัวนี้ต้องสีเทาแน่นอน
อาจจะเป็นสีเทาก็ได้เพราะว่ามีทั้งสีขาวและสีดำใช่ไหมหรือใครจะเอาแค่สีดำผิดไหม ก็ไม่ผิดเพราะว่า พ่อเขาเนี่ยมีสีดำอยากจะมีสีดำหมดก็ได้หรือใครอยากจะแบบ สีดำลายขาวหรือสีขาวลายดำหรือสีขาวล้วนก็ได้นะคะให้นักเรียนเนี่ยสามารถออกแบบได้เอง ครูเบียร์ก็สามารถออกแบบนะคะเขาบอก
แต่เมื่อกี้ครูว่าน่ารักมากเลยกระต่าย
เดี๋ยวเราก็จะมาวาดพร้อมๆกันนะคะ ลักษณะการวาดกระต่ายนะคะก็จะวาดง่ายๆเขาบอกว่า หน้ากลม นะคะ วาดหน้าก่อนแล้วกัน หน้ากลม
หน้าใหญ่มากเลยอะครู
หน้า
หัวกลมหน้าแหลม
วาดหน้า แล้วก็มีตัว ใครจะวาดตามครูเบียร์ก็ได้นะ
ตัวเล็กๆน่ารัก
มีตา มีจมูก มีปาก มีหูเขาบอกหูตั้งปลายแหลม หูตั้ง ปลายแหลมหูตั้งปลายแหลมนะคะ แล้วก็วาดเท้าลงไป
ต้องระบายสีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ระบายสีด้วย
สีตาก็ต้องสีน้ำตาล
สีตาเขาบอกพ่อสีดำแม่สีแดง ก็เป็นสีน้ำตาลได้ไหม ถือแครอท
แครอทที่น่ารัก
มันก็สามารถตกแต่งไปได้นะคะ ตาคุณเบียร์ก็อาจจะเอาเป็นสีดำก็ได้ ข้างในอาจจะเป็นสีแดง ตาดำแดง
ผมวาด
ปีศาจเลยทีนี้
เหมือน กระต่ายผีสิง
แครอทแครอท
ทำให้เขาเห็นกระต่ายตัวสีขาวตาสีแดงมาแล้ว
แครอท
ตอนแรกๆเขากลัวนั่นแหละแต่ว่าไม่กัด น่ารักดี แต่ตัวตาสีดำพอเลี้ยงมามันกัด
ไม่รู้ไม่รู้ มีถือแครอทด้วย
ใช่
น่ารัก
คือแครอท เขาบอกว่าเพศเมียสีขาวเพศผู้สีดำเราอาจจะอยากได้เป็น สี ดำดำขาวๆ สีดำหน่อยก็ได้ แล้วแต่นักเรียนนะคะแต่ต้องดูด้วยเขาบอกหน้ากลมต้องมีหนวดด้วย มีหนวดตามนี้นะคะเขาบอก เพศเมียมีหาง ไม่เห็นหางเพศเมียไม่เห็นหางแต่เพศผู้เนี่ยเห็นหางกลมๆแล้วก็อาจจะ เป็นสีเทาๆหน่อยก็ได้ หรืออาจจะ เป็นลายดำหน่อยก็ได้นะคะ จะเป็นหูสีดำ ตรงกลางอาจจะเป็นสีขาวก็ได้ อาจจะมีลายดำจุดๆ
กระต่ายแพนด้าเราเรียกแบบนี้เลยดีกว่า
แล้วแต่เราเลย นะคะ เหมือนหมีแล้วทีนี้ อาจจะใส่สีเป็นเทาๆหน่อยแล้วกัน มอมแมมเลยทีนี้
ตัวเหมือนกินหวย
<laughs> เก็บขอบๆก่อน
กระต่ายลายบัว
<laughs> คล้ายๆนะ
หนูว่าเหมือนกระต่ายสี โรโตเทา
กระต่ายล่างใส่ชุดวัว
กระต่ายล่างใส่ชุดวัว
<laughs> แหม ข้างๆเราก็จะเป็นตกแต่งไปเรื่อยนะคะอาจจะเป็นแครอทหรือว่าเป็นทุ่งหญ้าอะไรก็ว่าไป เนี่ยก็สามารถตกแต่งไปได้ เหงาว่ามันดูเหงาเหงาจังเลยกระต่ายตัวนี้ ระบายสีกันเป็นสีเขียวๆอ่อนหน่อย ได้อยู่เห็นไหมกระต่ายนะคะเขาบอกเพศผู้สีดำเพศเมียสีขาวระบายสีลงไปด้วยนะ กระต่ายของครูเบียร์ก็ออกขาวๆดำๆเทาๆหน่อย นะคะขนสั้น ตานะคะมีสีดำกับสีแดงนะคะ แล้วก็หูนะคะตั้งปลายแหลม ทั้งพ่อทั้งแม่เลยหูตั้งปลายแหลมนะคะ หางเห็นหางก็ได้ไม่เห็นหางก็ได้นะคะอยากให้เห็นหางแล้วก็เติมหางลงไป เห็นหางกลมๆ
หนูว่าเหมือนสุนัขจิ้งจอกที่เติมหาง
<laughs> เฮ้ยหางกระต่ายมันแค่สั้นๆนะไม่เอายาวๆนะ
หูจิ้งจอก
แล้วก็หัวกลมหน้าแหลม
หน้าแหลมหูมัน หางมันยาว
หัวกลมนะคะหน้าแหลมก็จะมีหนวดด้วยโอ้โห ครบเซตครบเซตเรียบร้อยนักเรียนระบายสีด้วยนะคะนักเรียนวาดรูประบายสีด้วย
หนูว่าแบบครูเบียร์ดีกว่าน่ารักดี
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนนะคะ เสร็จแล้วรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะเอ้ยน่ารัก สวยสั้นๆน่ารักเลยนะคะ คนอื่นเอามาโชว์ได้นะเอามาโชว์ได้ ลักษณะนะคะที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมในข้อ1เนี่ยจะเป็นลักษณะสีตานะคะสีขนสีผิวเกล็ดลักษณะผิวหนังนะคะรูปร่างลักษณะของร่างกายใบหน้าใบหูปากหางตีนลักษณะความยาวของขนปีกลักษณะเหล่านี้นะคะอาจจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ก็ได้หรืออาจจะเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่ก็ได้นะคะ การพยากรณ์ลักษณะของลูกกระต่ายได้อย่างไรนะคะก็คือเกิดจากการสังเกตนะคะ การสังเกตลักษณะของกระต่ายเพศผู้และเพศเมียนะคะ เพราะลักษณะของลูกเป็นลักษณะที่ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่ ลักษณะของลูกกระต่ายที่ได้นะคะ พยากรณ์ว่าอย่างไร เมื่อเปรียบเทียบกับลักษณะของพ่อและแม่เป็นเหตุนะคะ ผลของการเปรียบเทียบนะคะ ลักษณะของพ่อแม่ ซึ่งอาจจะมีลักษณะบางอย่างนะคะ เหมือนพ่อก็ได้ เหมือนแม่ก็ได้ ซึ่งกระต่ายแต่ละตัวเนี่ยของทุกคนเนี่ยอาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนก็ได้นะคะ และบางอย่างอาจจะเหมือนแม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ ระบายสีดำทั้งหมด หรือบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ อาจจะเหมือนตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะเหมือนทั้งพ่อและแม่ก็ได้ 1 2 3 เขียนให้เรียบร้อยเลยค่ะ นักเรียนเขียนต่อกันเลยนะคะ นักเรียนเขียนต่อกันเลยนะ นักเรียนไม่เว้นเหมือนครูเบียร์นะคะ เพราะว่าของครูเบียร์มันมีข้อความข้างหน้า ครูเบียร์ลบออกนะคะ มันก็เลยห่างๆ หนูไม่ต้องเว้นแบบย่อหน้าอะไรเหมือนครูเบียร์เลยนะ หนูก็เขียนตามปกติของหนูเลย
1 ถึง 3 เสร็จแล้วครับ
โอ้โห
เสร็จแล้วเหมือนกันครับ
ข้อหนึ่งใครยังไม่เสร็จคะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งใครยังไม่เสร็จคะ อ่ะครูเบียร์เลื่อนนะคะ ข้อหนึ่งครูเบียร์เลื่อนนะ
ทำแค่1 ถึง 3ใช่ไหมครับ
4 5ด้วย
4 5ได้เลยนะคะ4 5ได้เลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเขียนนะเดี๋ยวครูเบียร์ย่อให้ก่อนนะคะจากกิจกรรมนี้นะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะคะจะเป็นลักษณะที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่สู่รุ่นลูกจะมีหลายลักษณะนะคะ จะมีหลายลักษณะอันนี้ไม่ต้องเขียน นะคะก็จะสามารถสังเกตได้นะคะไม่ว่าจะเป็นใบหน้าใบหูปากนะคะสีผิวต่างๆก็สามารถที่จะสังเกตได้ด้วยเช่นเดียวกันบางอย่างเนี่ยอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนพ่อแม่ก็ได้นะคะ ทำถึงข้อ5ได้เลยนะคะทำถึงข้อ5ได้เลย ข้อ2ใครยังไม่เสร็จคะข้อ2ข้อ2ใครยังไม่เสร็จมีไหมเอ่ย ครูเบียร์จะได้ขยายนะคะ
ข้อสองเสร็จแล้ว
ครับนี่ไงครูเบียร์จะได้ขยายดู จะได้ทำตาม4 5ในอีกหน้าหนึ่งนักเรียนลอกหลังคำว่าเช่นได้เลยนะคะลอกหลังคำว่าเช่นได้เลย ดังนั้นยังพอมีเวลานะคะให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยค่ะ โอเคนะคะสำหรับภาพนี้ครูเบียร์ฝากไว้นะคะในหน้าที่73 74แล้วก็75นะคะในหน้า75เนี่ยนักเรียนนะคะนอกหลังคำว่าเช่นนะคะก็คือลักษณะใดบ้างของสัตว์ที่ไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรม ทางพันธุกรรมก็คือพวกนิสัยใจคอต่างๆความชอบต่างๆนะคะอันนี้ก็จะไม่เป็น ไม่เกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูเบียร์กับวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะแล้วพบกันนะคะวันจันทร์นะคะวันจันทร์ก็คือเปิดเรียนนั่นเอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ